ครับผม สวัสดีนะครับ เซียงบินนะครับพี่น้องนะครับ ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับฮั้วกับสวนนะครับ ว่าสิพาไปปลูกมันนะครับ เป็นมันเทศนะครับผม ไปทำงานจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศดีๆ นะครับ ลมพัดวีวีอยู่นะครับ เย็นดีนะครับ เย็นดี อยู่กับฮ้านบักฟักบักแฟงบักน้ำเพิ่นนะครับ หลายอย่างนะครับ เพิ่นปลูกปนกันไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวพาไปปลูกมันนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมนายบิน ล่าน้ำเที่ยงนะครับ แล้วมื้อนี้พามาปลูกมันนะครับ มันเทศนะครับ เป็นยอดสีม่วงนะครับ แต่หัวของเขานะครับ เนื้อจะสีขาวนะครับ เป็นมันเทศซากุระไวท์นะครับ อันนี้ผมปลูกก่อนนะครับ ปลูกช่วง 23 ตุลานะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 7 พฤศจิกานะครับ แล้วมื้อนี้มาปลูกสองแถวนะครับ ยอดมันก็ตัดมาแล้ว กำลังงามนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ขยายได้แล้วนะครับ ผมเอามานำเพิ่นมา 10 ยอดนะครับ มาขยายเอานะครับ ประมาณ 15 มื้อนะครับ ก็ตัดออกมาขยายเอานะครับ ขยายออก ตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบ 1,000 ยอดนะครับ เพราะว่ายอดมันเราตัดออก เขาก็จะแตกออกมาหลายนะครับ บางยอดก็สามกิ่งนะครับ สามยอดที่แตกออกมานะครับ มาปลูกกันนะครับ ผมจะแทงลงไปประมาณ 2 ข้อมือนะครับ ปลูกเฉียงนะครับ ปลูกเฉียงประมาณ 30 องศานะครับ ความระยะห่างก็ประมาณคืบมือหนึ่งนะครับ ก็ 10 เซน 15 เซนนะครับ ยกร่องให้สูงนะครับ ดินที่เหมาะกับมันเทศก็เป็นดินล้วนปนทรายนะครับ เอามาไถให้ดินเขาซุยๆ แหน่หน่อยนะครับ พรวนดิน หน้าดินเขาดีๆ อีกหน่อยนะครับ ถ้ายกร่องขึ้นสูงได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าหัวมันจะได้แทงลงลึกนะครับ หัวจะได้ยาวนะครับ ถ้ายกร่องต่ำนะครับ หัวมันนะครับ เขาแทงลงไปเขาจะไปชนเอากับพื้นข้างล่างที่แข็งนะครับ แล้วหัวเขาก็จะแทงลงต่อบ่ได้นะครับ อันนี้ผมเคยยกร่องต่ำมาแล้วนะครับ หัวเขาจะเป็นตู้ๆ กลมๆ นะครับ หัวบ่ยาวนะครับ มันก็เลยเป็นหัวมันที่บ่งามนะครับ ถ้าอยากให้งามก็ยกร่องสูงๆ นะครับ หัวมันเขาจะแทงลงลึกๆ แล้วก็หัวเขาจะได้ยาวนะครับผม ก่อนปลูกเฮ็ดดินให้ชุ่มก่อนนะครับ ถ้าดินชุ่มนี่ประมาณ 3 มื้อนะครับเขาออกฮากนะครับ บ่โดนนะครับยอดมัน ผมจะเอาช่วง ยอดนะครับ ตัดประมาณ ยอดก็ตัดยอดพันธุ์มันก็จะตัดประมาณ 1 ฟุตนะครับเป็นยังค่อยเอาปลายนะครับเพราะว่าปลายของเขายางหลายนะครับ ยางทางปลายเขาจะหลายนะครับ จึงเป็นน้ำหล่อเลี้ยงนะครับให้ยอดมันอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวลงไปแล้วกบๆอีกหน่อยนะครับ ให้ดีมีปุ๋ยของพื้นก็ดีนะครับ ครับผม นะครับซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวปลูกมันก่อน แล้วว่าแล้วสำบายดีสุขุส้นครับผม เสียงบินเด้อครับพี่น้อง